สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจินมีรถมานำเสนอนะคะกับ TOYOTA ALTIS เครื่อง หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ บอกเลยนะคะ รถรุ่นนี้ขายดีที่สุดในตำนานของค่ายญี่ปุ่นสุดฮิตนะคะ ที่คนที่ต้องการซื้อรถต้องนึกถึงขึ้นมาอย่างแน่นอน บอกเลยว่ารุ่นนี้ขายดีมากๆ เดี๋ยวเราพาไปชมด้านหน้ารถกันเลยนะคะ สำหรับไฟหน้านะคะ ขาวใสสะอาด ไม่แตกร้าวแน่นอนนะคะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ สีสวยมากเลยนะคะสำหรับคันนี้สีดำสวยมากค่ะ ในส่วนของยางนะคะล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้วนะคะ ดอกยางยังเหลืออยู่ครบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนกระจกมองข้างปรับพับเก็บอัตโนมัติได้นะคะ มีกุญแจให้กับลูกค้าด้วยนะคะจำนวน สอง ดอก เมื่อปลดล็อกประตูกระจกมองข้างก็จะกางออกอัตโนมัติและจะเก็บอัตโนมัติเมื่อล็อกประตูนะคะสำหรับคันนี้พามาชมในส่วนของด้านในตัวรถกันนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เป็นจอทัชสกรีนนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะสำหรับคันนี้ เป็นเบาะผ้าสามารถทำความสะอาดง่ายนะคะ ถ้าใครได้รถคันนี้ไปขับนะคะ บอกได้เลยนะคะ ภายในสวยๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูเบาะผู้โดยสารกันนะคะ เบาะผู้โดยสารกว้างขวางมากเลยนะคะ มีที่ชาร์จแบต ยู เอส บี ให้ด้านหลังด้วยนะคะ ฝากระโปรงด้านหลังนะคะ เป็น Corolla Altis เครื่อง หนึ่งจุดแปด อี นะคะ เดี๋ยวพาไปดูภายในกันนะคะ เปิดออกมานะคะ ภายในข้างหลังนะคะ กว้างขวางมากเลยนะคะ สามารถเก็บสัมภาระได้อย่างเยอะเลยนะคะ เก็บได้หมดเลยค่ะ กว้างมากเลยนะคะสำหรับคันนี้ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ แผ่นเพจหมุดดำก็ยังอยู่ครบนะคะ ไม่เคยถอดหรือทำสีแต่อย่างใดนะคะ สภาพห้องเครื่องสวยๆเลยนะคะ สวยมากจริงๆนะคะ เป็นรถสภาพเดิมๆเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจ TOYOTA ALTIS เครื่อง หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะคะ ติดต่อแอดมินจินเข้ามาได้นะคะ หรือจะเข้ามาดูรถเราที่เต็นท์รถบ้านสมชายมีนบุรีกทมเราได้นะคะ ทักแผ่นเพจเรามาได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะคะ